สวัสดีครับพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับ เปิดคลิปมาด้วยอารมณ์แบบ ฟอร์ว่าฟอนนะคะ ตอนนี้ก็คือได้ของจากน้อง Lisa นะคะก็คืออัลบั้มโซโล่เนาะที่น้องปล่อยโซโล่มาแล้วก็มีของจาก Official นะครับใน YG Select ซึ่งฟอนก็สั่งไปเยอะมาก ไม่ครบทุกอันนะ แต่ก็ฟอนรู้สึกว่ามันก็เยอะอะแต่ฟอนอะก็คิดว่าประมาณเออหลักหมื่นอะก็คิดไว้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเสื้อบางตัวมันก็ราคาก็ห้าหกห้าพันแล้วว่า มันก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็ต้องถึงอยู่แล้ว เพราะว่ามันสั่งหลายอย่างใช่ไหม เพราะว่านะเพราะฉะนั้น ฟอนจะมาเปิดทีละอันว่าราคาเท่าไหร่ ก็จะไม่รีวิวนะ ก็คือเปิดให้ดูว่าคืออันเนี้ยราคาเท่าไหร่ เพราะว่าฟอนต์รีวิวแยกไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูรีวิวแยกก็เข้าไปในช่องฟอนต์ได้เลย ช่อง front Gay ray Channel นะครับ แล้วก็เลื่อนได้เลย มันก็จะมีของน้อง Lisa นะครับ ชิ้นแรกไปเลยนะ เพราะวันนี้ฟอนต์ว่าฟอนต์จะแยกด้วยอะว่าการ์ดทั้งหมดที่ได้มามีอะไรบ้าง ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นอัลบั้ม L นะครับ เราจะเรียกว่าอัลบั้ม L สีดำกับสีทอง นี่ที่มีน้องลิซ่าก็จะมี photo อันนี้ก็คือสวยมาก เนี่ย พอเราแกะกล่องเสร็จใช่ปะเหมือนฟอนต์ทำคลิปเสร็จอะฟอนต์ก็ไม่ได้หยิบขึ้นมาดูอีกเลยอะเพราะว่าเหมือนมันมีหลายที่เก็บอะอ่ะ อันนี้หนึ่งอย่างอะนะ อันนี้อัลบั้มละ น่าจะห้าร้อยเก้าสิบไหมฟอนต์จำไม่ได้อะเพราะว่ามันขายหกร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าน้องเขาจะมากับถุงกระดาษของ Lalisa อย่างเงี้ย อันนี้ฟอนต์ก็ว่าจะไปเคลือบแต่ก็ยังนะ ซึ่งฟอนต์ได้มาสองอัน อืม นี่นะ ก็คืออ่ะ อันนี้สีดำก็หนึ่งชุดหกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ บวกอันนี้หกร้อยเจ็ดสิบเหมือนกัน ซึ่งใบสั่งซื้อนี้เนี่ยใบสั่งซื้อของอันนี้นะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะใบสั่งซื้อก็คือเป็นแบบนี้นะของ YG Select เขาจะมีเป็นใบมาให้ ใบสั่งซื้อของน้องมันรวมสองอันนะคะเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท รวมแวตรวมค่าส่งก็คือเบ็ดเสร็จเนี้ยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อันนี้หนึ่งใบสั่งซื้อนะหนึ่งใบสั่งซื้อจบใบสั่งซื้อนี้จบไปแล้วนะ ก็คืออัลบั้ม L ต่อไปฟอนก็ได้สั่งอัลบั้มคิด มันจะเป็นคิดอะ เอาไว้ไว้เอาไว้ฟังลิงก์กับโทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่งฟอนต์ดันสั่งมาสองอัน เพราะว่าฟอนต์ไม่รู้ ในรีวิวพอจะอธิบายนะ เพราะว่าฟอนต์นั้นไม่รู้ ว่า ว่ามันคืออะไรใช่ไหม เพราะอ่านแล้วไม่เข้าใจใช่ปะแต่ฟอนต์ก็คือจะรีบสั่งเพราะกลัวของหมด ก็คือประมาณว่า อัลบั้มคิดอะมันอัลบั้มละเจ็ดร้อยเก้าสิบเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มีช่องหนึ่งอะแปดร้อยสี่สิบก็คือหมายถึงว่าแถมถุงฟอนก็สั่งมาสองอัน เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ เนี่ยสองอันเนี้ยเท่ากับ รวมอันนี้ฟอนจะบอกราคารวมแวตนะในใบสั่งซื้อหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทอ่ะ จบที่อัลบั้ม จบที่อัลบั้มนะจ๊ะ ต่อมา ฟอนก็เลยสั่งเคสโทรศัพท์ นี่ เห็นเคสไหม เคสโทรศัพท์ เอ้ยทำไมไม่เหมือนกันอ๋อ ของฟอนใช้สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ก็คือห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งอัน ก็จะมีสองอัน ก็คือมีสองลายอะทั้งหมดมีหกลาย ฟอนก็เลือกมาแค่สองลาย อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะลิซ่า อันนี้ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็มี อีกอันหนึ่ง อันนี้ใช้อ่ะ ก็จะมีรอย ไม่รู้ว่าออกเปล่า แต่ว่ามันเป็นเหมือนรอยรอยมือเนี่ยแหละ ก็เท่ากับว่าเคสสองอันอ่ะ อันละห้าร้อยเก้าสิบใช่ไหม แต่ในใบสั่งซื้อเนี้ย ฟอนสั่งเสื้อด้วย สั่งเสื้อสี่ตัว ตัวละเก้าร้อยเก้าสิบ ให้ดูทีละลายอ่ะ ก็คือมีลายนี้ นี่ อันนี้ลาย อันนี้ใส่ทำคลิปไปแล้ว ใส่ทำคลิป ใส่ทำคลิปเปิดเสื้อ เสื้อ อันนี้สีม่วง ก็มีอันนี้ สีชมพู ก็มีอันนี้ เสื้อตัวนี้ฟอนชอบมาก ชอบมาก ชอบที่สุดในสี่ตัว ตัวละเก้าร้อยเก้าสิบ ในใบสั่งซื้อเนี้ย รวมแวตนะ ค่าส่ง ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท รวมๆกันนี้ก็เกือบหมื่นแล้วนะ ห้าพัน กับอันเนี้ย พันเจ็ด พันเจ็ด ก็สี่พันละเนี่ย เก้าพันกว่าแล้ว ไม่พอ สั่งอีก ในใบสั่งซื้อนี้มีสองอย่าง ก็คือมีหมวก Lalisa Manoban หมวกอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ ของที่แพงที่สุดในของน้องลิซ่าสำหรับเรานะ ก็คือต่อไปจะเป็นอันที่แพงที่สุด นี่ เพราะว่าอันนี้มันราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช่แล้ว แต่ชอบที่สุด ชอบที่สุด เพราะว่ามันสวยมาก เตะตาเวอร์ ให้เลือกทั้งหมดในบรรดาของทั้งหมดอะ ถ้าสมมติให้เลือกได้อย่างเดียวเราจะเลือกอันนี้ ถ้าชอบ เสร็จ ใบสั่งซื้อนี้นะ สองอย่าง หมวก เจ็ดร้อยห้าสิบ เสื้อ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ รวมกัน หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท อันนี้รวมแวตนะ เก็บ เก็บถุงก่อน แล้วก็มา นี่เลย ฟอนเพิ่งทำคลิปไป ลงวันนี้เอง เพราะว่าฟอนเพิ่งได้ของมานะ น้อง ราคาใบสั่งซื้อ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ นี่ ตัวนี้เลย ของเราลิซ่า L แล้วรวมแวตก็เป็น สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท อันนี้ก็คือหมดแล้วนะ ของที่ได้แล้วอะเหนือหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้กำหนดคือได้กุมภานะครับ ก็คือเป็นอัลบั้ม มันเป็นไวนิลอะแผ่นไวนิลแผ่นใหญ่ๆอะไว้สำหรับเล่นเครื่องเล่นคือแผ่นเสียงอะอืม ซึ่งฟอนต์ก็สั่งไปเหมือนกัน อันนั้นอะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ รวมแวตก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งยังไม่มา แต่ก็มากุมภาก็โอเค แต่ว่าไม่มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงทำไงดี ต้องซื้อ และของน้องก็โซโล่ไปแล้วด้วยของน้องต้อง หกพัน กว่า เพราะฉะนั้นแล้ว เบ็ดเสร็จราคาทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เข้าใจปะว่าฟอนต์สั่งเองคือมันสั่งหลายรอบ ฟอนต์ก็เข้าใจว่ารวมๆกันทั้งหมดที่ฟอนต์สั่งอ่ะหมื่นเดียว ฟอนต์โอเคแบบไม่ซีเรียสใช่ปะก็แค่หมื่นเดียวอ่ะ แต่ว่า <laughs> ฟอนต์มาไล่รวมอ่ะ มันไล่รวมพอมันไม่ได้สั่งพร้อมกันอ่ะ มันก็เหมือนเรามีสามารถแบบเงินเนี้ยเดือนนี้เราซื้อได้อ่ะอีกเดือนหนึ่งมาอ่ะเราก็ซื้อได้อีกอ่ะแล้วพอมารวมกันแล้วมันเป็น เธออีกไม่กี่บาทอ่ะสองหมื่นอ่ะในอัลบั้มน้องอ่ะแล้วฉันไม่ได้การ์ดเลเลยโอ้ my god โอเค วันนี้เพื่อนก็จะมาเขาเรียกอะไรอะรวมว่าทั้งหมดฟอนเสียเงินกับอัลบั้ม โซโล่ของน้องไปทั้งหมดเท่านี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ฟอนด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ฟอนด้วยนะ เพราะว่าฟอนหมดเงินเยอะมากในการทำคลิป <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย